เจ้าคณะเขต บางพลัด เจ้าวาดวัดดาวดึงษาราม ที่เคารพอย่างสูง พระเถรานุเถระเจ้าคณะสังฆกา ใน เขตบางพลัด ซึ่งในวันนี้ ได้มารับเป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรมถวายให้กับ หลวงพี่พระครูสิริธนสาร พูดถึงแก่มรณกรรม ดังที่ได้ทราบไปแล้วนั้น ในวันนี้คณะสงฆ์ เขตบางพลัดของเราซึ่ง โดยปกติแล้ว ถ้าเป็น เจ้าวาดก็จะมีคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร มาร่วมเป็นเจ้าภาพให้แต่เนื่องจากว่าในเขตบางพลัดของเรา ก็จะ ไม่ว่าจะมีเหตุกับ เจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดรูปหนึ่งรูปใดคณะสงฆ์ของเราก็จะร่วมกัน มาให้การช่วยเหลือ วัดในเขตบางพลัดของเรานั่นเองวัดในเขตบางพลัดของเรานั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพราะว่า มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด20วัดนะโยมนะ20วัดในสังกัดมหานิกาย ซึ่งตอนนี้นั้นก็ได้เวลา เหลือเวลาประมาณสัก10 นาที คณะสงฆ์เขตบางพลัดของเรา มีด้วยกันอยู่4แขวง ใน4แขวงนั้นก็มีแขวงบางยี่ขัน ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุพจนธาดา เจ้าวาดวัดบางยี่ขันเป็นเจ้าคณะแขวงบางยี่ขันปกครอง วัดดาวดึงสารามวัดพญาสิริไอสวรรค์ วัดจตุรมิตรประดิษฐารามแล้วก็ วัดบางยี่ขันด้วย ในส่วนของแขวงบางบำรุ ก็มีพระเดชพระคุณ พระครู วิมลกิติยานเจ้าวาด วัดเพลงเป็นเจ้าคณะแขวง มีวัดในการปกครองอยู่ด้วยกันทั้งหมด5วัดด้วยกัน ก็มีวัดน้อยนางหง เอาแขวงบางยี่ขันมีวัดอมรอีกวัดหนึ่ง มีวัดน้อยนางหงวัดครหบดี วัดรวก วัดเพลงวัดพานุรังสี นี่อยู่ในแขวงบางบำรุ ในส่วนของแขวง บางพลัดบางอ้อเขตหนึ่ง ก็มีเจ้าคณะแขวงก็คือ ท่านอาจารย์พระมหาพิลักษ์อนารโย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด เทพากรปกครอง5วัดประกอบไปด้วยวัดทักขินีนาถ วัดทอง วัดใหม่ วัดเปาโลหิตแล้วก็วัดสิงห์ และอีกเขตหนึ่งอีกแขวงหนึ่งก็คือแขวง บางพลัดบางอ้อเขต2ซึ่งมีเจ้าคณะแขวงก็คือ พระครู ผมลืมชื่ออาจารย์ณัฐกร พระครูปริยตยาทาน เป็นเจ้าคณะแขวงแล้วก็มีวัดในปกครองอีก5วัดประกอบไปด้วยวัด เทพนารีวัดเทพากร วัด บางพลัด แล้วก็วัด พานุลังไม่ใช่วัดบางพลัดแล้วก็วัดวิมุตตยาราม ในวัดในเขตบางพลัดของเรามีเจ้าคณะแขวงทั้งหมด4แขวงโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสิริชัยโสภณ เป็นเจ้าคณะเขต ปกครองในเขตบางพลัดคณะสงฆ์ทั้งหมด ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันพระครูท่านอาจารย์พระครูสิริธนสาร ก็ถือว่าเป็นพระสังฆาธิการรูปหนึ่งที่มีความสำคัญต่อคณะสงฆ์ เขตบางพลัดเช่นเดียวกัน เขตบางพลัดของเรานั้น เมื่อเสียพระมหาเถระรูปหนึ่งรูปใดก็ถือว่าเราเสียบุคลากร อันสำคัญทางพุทธศาสนาไป ก็ยังนำความ เสียดาย ในบุคคลในความดีหรือว่าในการกระทำกิจกรรมต่างๆของคณะสงฆ์ ถ้าขาดรูปหนึ่งรูปใดทำให้กิจกรรมนั้น ขาดความเข้มแข็ง ไปบ้าง แล้วก็ ทุกกิจกรรมคณะสงฆ์ของเรานั้น ไม่ว่าจะทำเรื่องใดก็ตามแต่ที่ผ่านมาก็มีในส่วนของศูนย์ครูพระสอนศีลธรรมเขตบางพลัดได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้กับเยาวชน ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากคณะสงฆ์นี่แหละ จัดกิจกรรม ให้เกิดขึ้นกับเยาวชนให้กับลูกหลานของญาติโยม ญาติโยมให้การอุปถัมภ์บำรุงดูแล พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ในเขตบางพลัดทั้งหมด ถือว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายด้วยใจได้ช่วยกันแบ่งเบาภาระ ให้กับหลวงพ่อเจ้าคณะเขต ให้กับหลวงพ่อเจ้าคณะแขวงไปด้วย ไม่ว่าโยมจะทำบุญวัดใดก็ตามแต่ถือว่าเราได้แบ่งเบาภาระต่างๆซึ่งจะต้องไปดูแลซึ่งจะต้องไปช่วย อยู่แล้ว ก็ถือว่าได้ช่วยกันทำนุบำรุง ดูแลพระสงฆ์ไปในตัวด้วย ถือว่าเป็นการร่วมกัน พัฒนาในเขตบางพลัดของเราทั้งในเรื่องของ ในด้านจิตใจแล้วก็ในด้านการส่งเสริมและการพัฒนาไปควบคู่กัน ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมคณะสงฆ์เขตบางพลัดของเรานั้นก็ได้ รับ พระบัญชาแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์ไป เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ ก็คือที่วัด ดาวดึงสาราม1รูป วัดพระหบดี1รูป วัดเทพนารี1รูป แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะแขวงบางยี่ขันเจ้าวาดวัดบางยี่ขัน นี่ได้รับเลื่อน ก็เพิ่งได้ทำบุญเขาเรียกว่าได้ทำการ แสดงมุทิตาจิตกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทราบข่าวของการมรณภาพของอาจารย์พระครูสิริธนสาร ก็ทำให้ เราต้องมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง ในเขตบางพลัดของเราญาติโยมสาธุทั้งหลายว่าเรามีพระมหาเถระ ผู้เป็นรัตตัญญูซึ่งอยู่ที่วัดพระคินีนาถนี่เองก็คือหลวงปู่ พระราชดมมงคลที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร นี่เป็นพระรัตตัญญูรู้ราตรีนาน แล้วก็มีพระผู้ทรง ความรู้มากมาย ที่ยังทำงานอยู่ในคณะสงฆ์ในเรื่องของมหาลัยนั้นก็มีด้วยกันอยู่2รูป ก็คือเจ้าวาดใหม่วัดน้อยนางหงส์ อันนี้เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ พระมหาวิโรจน์นะโยมนะแต่จริงๆพระจะเรียกว่าพระมหาวิโรจน์ แล้วก็จะต่อท้ายว่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทีหลังแล้วก็อีกรูปหนึ่งโยมก็คือ อาจารย์พระมหาอุดร เจ้าวาดวัดพานุรังสีรูปนี้เก่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ และเปรียญธรรม9ประโยคสูงสุดในเขตบางพลัดเราที่เป็นเจ้าอาวาส แต่ในเขตบางพลัดเรามีเปรียญธรรม9ประโยคหลายรูปนะโยมนะโดยเฉพาะวัดดาวดึงสาราม ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะเขต เป็นผู้ที่ ได้สร้าง ศาสนทายาทเอาไว้ใช้ในเขตบางพลัดของเรา ให้มี พละกำลังหรือว่ามี ความสามารถในการที่จะพัฒนาในส่วนของคณะสงฆ์บ้าง ในส่วนของช่วยกัน ดูแลหรือว่าอบรมสั่งสอนเยาวชนในเขตบางพลัดของเรา อันคณะสงฆ์เขตบางพลัดของเรานั้นเป็นคณะสงฆ์จะบอกว่าหลายๆเขตยังสู้เขตบางพลัดเราไม่ได้นะโยมนะ กิจกรรมที่ทำในส่วนของกับสังคมกับโรงเรียนกับเยาวชนเนี่ย ซึ่งมีหลวงพ่อเขต เป็นผู้ให้การอุปถัมภ์เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้คอยผลักดัน ให้ คณะสงฆ์ของเรามีความเข้มแข็ง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วก็ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์จตุรวัตร ซึ่งได้กราบอาราธนามา สวดในวันนี้
วัดกลางเกต
วัดกลางเกตก็ขอนิมนต์นะครับพระสงฆ์จตุรวัตรทั้งสี่รูปครับผม พิธีศพ ของญาติโยมกับพระนโยมจะมีความแตกต่างกัน แตกต่างกันก็คือจะต้องมีตั้งเครื่องตั้งต่างๆเยอะกว่า ชาวบ้านนิดหนึ่งเนื่องจากว่าพระสงฆ์ที่เป็น พระครูสัญญาบัตรนั้นจะได้รับพระราชทานโปรดเกล้า ในเรื่องของหีบบ้างน้ำหลวงบ้างไฟพระราชทานบ้าง ก็จะมีความแตกต่างกับชาวบ้าน อยู่ไม่มากเท่าไหร่นักถ้าหากว่าเป็นข้าราชการก็คล้ายๆกัน
ครับผม พระพุทธ นี่นะครับพุทธอันนี้นาตุปธรรมครับ แล้วก็จะนักแขวงจันทิลักษณ์ ในหยิบศพครับ
แล้วก็ต่อไปนี้ก็ผมขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสิริชัยโสภณ เจ้าคณะเขตบางพลัดเจ้าวาดวัดดาวดึงสารามได้เป็นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
พี่ไหม ผมฝากพี่ดูไมค์ที่สองหน่อย ว่าเปิดหรือยัง
ขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ และขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณพระศรีศาสนบัณฑิต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดาวดึงษารามได้ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมขอกราบรัตนาครับผม และขอกราบรัตนาท่านอาจารย์พระมหาพิลักษ์อนารโย เจ้าคณะแขวง บางพลัดบางอ้อเขตหนึ่ง ได้จุดธูปเทียนหน้าเครื่องตั้งขอกราบรัตนาครับผม
ขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ ทุกรูปครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สี เลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ อามะพันเต พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชรีอันทิวรังอายาจาธา สันติทัสตาปราชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ